ไงฮะนึกถึงหน้าเพื่อนไหมฮะ
อารมณ์เหมือนกินเหมือนเหมือนกำลังแปรงฟัน
ใช่แล้วกินช็อกโกแลตอมอยู่ข้างใน
เออเขา อ่าแล้วแล้วอมอยู่ข้างในหวานหวาน
คือไอ้คนที่คนแรกเนี่ยไม่รู้ยังไง
กินแล้วคิดถึงหน้าเพื่อน
นะ เออ
กินแล้วคิดถึงหน้าคิดถึงหน้าพ่อ
เพื่อนคนนั้น เพื่อนคนนั้นที่ไปเปิดเฟซใหม่อะไร
แล้วก่อนแล้วอย่าเข้าเรื่องอย่าเข้าเรื่อง
อะไรนะเปล่าเออครับกับเขาเรื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรานะครับกับดีเจซุปตา
กับเบต้าพาชิมครับ
วันนี้เราพามาอยู่กันที่ร้าน
กินละมุน
กินแล้ว
สวัสดีพี่กลิ่นด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เจ้าของ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ร้านของเรานั่นเองแล้วก็
ค่ะ
ใช่
กลิ่นละมุนเนี่ยคือไม่ใช่กลิ่นที่เป็นกลิ่น แต่เป็นกลิ่น
ไม่ใช่แต่เป็นคุณกิน
ใช่ค่ะ
อ่าตอนแรก
ที่ละมุนละไมในการประดิษฐ์ประดอย
คือตอนแรกผม ตอนแรกผมถามก่อนคือตอนแรกเนี่ยพี่เบต้าส่งมากลิ่นละมุนผมนึกว่าเขาพิมพ์ชื่อผิด
น
อ๋อ ไม่ผิด
อ่า
ะ
ค่ะใช่
แต่ไม่ผิดนะคือกลิ่นคือกออี
กออีไม้เอก
ไม่เอกนอนหนู
นอหนู
ใช
เลยกลิ่
ใช่ค่ะ
่
นละมุนเลยนะครับผมที่มาที่ไปของการเป็นกลิ่นละมุนเริ่มต้นมานี่คือไปยังไงมายังไงอะไรถึงบอกว่ามาเริ่มทำเป็นเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็อาหารแบบนี้ครับพี่กิน
ก็เลย เดิมเนี่ยกิ่นเป็นคนที่ชอบทานอาหารพอเราทำงานประจำมา
ครับ อืม
สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มอิ่มตัวเนาะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่าง เราก็เลยเราชอบกินขนม สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ ทำขนม
คือเป็นคนชอบกินขนมมาก่อน
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่าก็เลยมาเริ่มต้นแต่คือขนมแบบหลากหลายแล้วก็หน้าตาดีทั้งนั้นเลย
เราเริ่มเริ่มจากความชอบ พอเราเห็นว่าตอนนี้เราชอบ เริ่มจากเราชอบทานอะไรก่อน แล้วเราจะสามารถจินตนาการได้ว่า หน้าตาของมันจะออกมาเป็นยังไง
แสดงว่าทุกเมนูนี่คือผ่านฝีมือของพี่กินเอง
ถูกต้องใช่ค่ะ กิ่นเป็นคนทำอาหาร อ่า ขนมเบเกอรี่เนี่ยค่ะ แล้วก็สูตรของ อ่า อาหารเนี่ยก็เป็นสูตรของเรา
กาแฟนี่ทำเองด้วยไหมฮะ
ถูกต้องค่ะใช
เห็นไหม่
โอ้โห ถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่กินแนะนำมาพี่ปีต้าทีละเมนูเลยอ่าเริ่มต้น
อ่ะมีอะไรบ้างในนี้มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะอันนี้ขอเริ่มจากเบเกอรี่ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
signature ของที่เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่กิ่นชอบทานคือนิวยอร์กชีสเค้กนะคะบลูเบอรี่ซอสเราเนี่ยทำทำเองกวนเองนะคะ
ครับ
แล้วก็เค้กมะพร้าวนะคะ
อ๋อ
ก็จะทำจากวิปสดทั้งนั้นแล้วก็มะพร้าวเนี่ยก็ใช้จากที่สวนเรา
ครับ
แล้วดูบลูเบอร์รี่ใหญ่มาก
เออเม็ดใหญ่เม็ดโตอ่ะ
ค่ะสดใช่ค่ะบลูเบอรี่เนี่ยคือซอสที่เรากวนเนี่ยไม่ใช่กระป๋องเรากวนซอสของเราเองเพื่อให้ได้กินแล้วก็พอเวลากินกับชีสเค้กของเราเนี่ยเราจะออกเปรี้ยวหวาน
ครับ โอ้แสดงว่าพี่กิ่งเขาก็ใส่ใจในทุกขั้นตอน
ใช
จริงแล้วมัน
่ใช่
จริงๆนะ
in detail
มันไม่เหมือนมันเหมือนกับไม่ใช่บลูเบอร์รี่แช่แข็งเลยนะ
ใช่ค่ะมัน
อ่า
ไม่ได้บลูเบอร์รี่สดเลย
มันเป็นบุหรี่ใช่ค่ะเราเอาไปกวน
อ่า ครับผม
นี่และที่สำคัญทุกอย่างนะ บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
ร่มรื่นขับผ่านเอาว่าไม่รู้ว่าในนั้นเป็นอย่างนี้ใช่
ค่ะ ใช่เราอยาก
<laughs> เพราะว่าต้นไม้
ไหม
ใช่เราอยากเราอยาก
บัง
ไม่ใช่
เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเอามาแล้วแบบมันหลุด
ว้า
อ่
โลกว้าว
วจริง
า
ใช่
เพราะเราขับผ่านมาข้างทางมันแบบเป็นอ่าลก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 อ่ะแล้วมีรู
อืม อ่า
ใช่
เข้าอยู่นิดนึง
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
พอเข้ามาโอ้โหมัน
ทางเข้าทางเข้า
เออ
ทาง
เข้านั่นแหละเอาต้องเรียกรูเข้าเพราะว่า
อ่าช่อง
มันเล็กจริงๆ
อ่าอะไร
นิดเดียวใช่
แต่
จริง
ค่ะ
พอเข้ามาข้างในกว้างมาก
ๆอ่า
ค่ะ
นอกจากต้นไม้มีบ่อปลาข้างหลังบ่อปลาคาร์ฟสวยงามมาก
ค่ะค่ะ
อ๋อบ่อปลาคาร์ฟเหรอนี่คือ
ด้วย
ใช่
บ่อใหญ่เลยเหรอ
จริง
ใช่ก็เป็นบ่อประมาณสามไร่ค่ะ
ใช่
บ่อปลาคาร์ฟสามไร่
ใช่
สามไร่ขอโทษใครมานี่ถ้าไม่ไปถ่ายตรงบ่อปลาคาร์ฟนี่ถือว่าพลาด
ใช่
อ๋อแสดง
ค่ะ
เป็นไฮไลท์เลยเยอะ
ปลาคาร์ฟเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
มาก ส
อ๋อ
ค่ะเป็นประมาณเจ็ดแปดร้อยตัวได้
าวๆเด็กๆชอบคุณพ่อคุณแม่ชอบเอาไปว่าเป็นร้านที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ่าโอเคเริ่มต้นจากนิวยอร์กชีสเค้กไป
ครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาที่ตัวต่อไปนี่คืออะไรครับ
ครับ
เค้กมะพร้าวค่ะ
อันนี้ขึ้นชื่อเลย
อืมเด้งเด้งมากดูดิ
ค่ะ แดงนุ่มค่ะแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลองอ่ะลองลอง
เนื้อมะพร้าวเราเนี่ยเราเราใช้เนื้อมะพร้าวที่ทำมาจากที่ที่ได้มาจากสวนของเรา
อ้าว
เรามีสวนมะพร้าว
ส่วนของเราอยู่ที่บ้านแพ้ว
อยู่ตรงเนี้ยใช่ค่ะถัดจากร้านไปประมาณสิบห้ากิโล
อ๋อ เชื่อไหมว่าผมกำลังจะถามเลยว่ามะพร้าวบ้านแพ้วหรือเปล่า
มะพร้าวบ้านแพ้วครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วที่ได้รับรางวัลเครื่องหมาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จี ไอ
อ่า
อ่าบ่งบอกถึงแหล่งเพาะปลูกนะครับ
<laughs> ค่ะ
มับเข้าให้
อืมความหอมของมะพร้าวบ้านแพ้ว
อ่าเห็นไหม่เขา
ใช
มันเข้ากับตัวเค้ก
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเรื่องความหอม
จจำนวนจำเขาเรียกว่าความนุ่มของเส้นเนี่ยเอ่อเราเนี่ยคัดมาว่าเนื้อเนี้ยสำหรับทำหน้ามะพร้าวเท่านั้น
เขาเรียกว่า
อ๋อ
ค่ะ
เนื้อสอง
ครับ
อ่าเนื้อสอง
นะ
แล้วมาดูด้านนี้แล้วครับพี่กิ่นครับ
อันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นแครอทชีสเค้กนะคะเป็นเนื้อแครอทแค
แครอทชีสเค้ก
คุณลองไหมคุณลองดูได้ไงบ้างฮะ
แครอทที่ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเนื้อแครอทด้านใน
เฮ้ย แหมทีมะพร้าวนะมันกินเองนะ มีแครอทส่งมาให้
<laughs> อันนี้ แครอทเนี่ยมันมันไม่เหม็นแครอทเลยค่ะเพราะข้างในเนี่ยเราใส่แคนเบอรี่ลูกเกดเหลืองลูกเกดดำเนื้อแครอทนะคะเข้าไปเพื่อที่ให้แต่ละ
โอ้โห
ถึงบอกว่าถ้าที่ไหนก็มีแต่ที่นี่ไม่ใช่
คำ
อ่า
ใช่มีแต่ว่า in detail มันต่างกันใช่ค่ะถูก
มีแต่ไม่เหมือนใช่
อ๋อ
ต้องแล้วก็ชีสเค้กตัวตัวตัวครีมชีสเราจะเปรี้ยวหวานเพื่อที่จะ
อ่า
อุ้ยสดชื่นมาก
ตัดกับรสหวานใช่ค่ะ
โอ้
แล้วเมนูนี้ล่ะครับพี่กิ่นครับ
อันนี้จะเป็น Red Velvet จริงๆ Red Velvet เนี่ยเป็นเมนูที่ทุกคนแบบคลั่งไคล้ก็
ดี อ๋อ อ๋อชอบมากเลยเหรอ
ทุกคน
จริง
ไม่ขายดีมาก
ขายดีมาก
ส่วนใหญ่ คนลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมามี Red Velvet ไหมมี Red Velvet ไหม
Red Velvet นี่คือส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมก็จะเป็นแป้งมีครีมชีสค่ะเป็นทำมาจากเนยเนยแท้นะคะ
อืม จะบอกว่าอะไรบ้างจะบอกว่าความคือความหวานของขนมของของไม่กินอ่ะคือมันไม่ได้ออกแบบแนวหวานจ๋า
ถูก
ใช่
มันมันหวานกำลังดีอ่ะหวาน
หวานแบบ
ค่ะ
แบบละมุนละมุน
ผู้ดี
ค่
อ่ะหวานแบบ
หวานแบบผู้ดีอ่า
ะ
ผู้ดี
ละม
เออใช่แล้วก็ตัวเบอร์รี่อย่างที่บอกเป็นของสดจริงมันรู้สึกแบบว่าพอกินไปปุ๊บเนี่ย
ุน
texture แรกคือรู้สึกแบบเฮ้ยความหวานกับความเปรี้ยวของเบอร์รี่มันเข้ากันพูดแล้วน้ำลายแตกเลยดิเห็นปะเอออร่อยมากตัวนี้นะครับผมมากันได้นะครับแล้วทางด้านนี้ล่ะครับพี่กิ่นครับ
ค่ะ <laughs> อันนี้คือเมนูน้องใหม่ที่เราอยากให้ทุกคนได้
อ่ะคุณลองคุณลอง
นี่
จับต้องได้
ผมจะบอกว่าผมลองมาแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
เพราะไปออกงานเทศกาลมะพร้าวมา
ถูกต้องใช่ค่ะเราก็อยากเนี่ยพอเรามีขนมที่เป็นพรีเมียมแล้วเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเข้าถึงแล้วสิ่งที่ต่างจากนี้ก็คือหนึ่งนุ่ม
อ๋อ
<laughs>
สองก็คือตัวตัวครีม
ถ้าเป็นเตียงนอนคงจะดีมาก
<laughs> นุ่ม
มันดึงดังอ้าวเอากดแล้วไม่ยุบไม่ไม่ได้ว่ายุบคามันเด้งขึ้นเห็น
ใช่
เออใช่
ไหม
แล้วที่สำคัญที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปก็คือตัวครีมนะคะเราใช้เนยแท้ในการทำ
ยังไงครับ อุ้ยหอมมาก
โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นเนยขาวแต่
ขอบคุณนะคะมองกล้องได้
อืม
แตกต่างก็คือเราทำทำตัวให้มันพรีเมียมขึ้นก็คือใช้เนย
นะคะ
อืม
นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นบลูเบอรี่เราก็จะ นอกจากเนยแท้แล้วเนี่ยเราก็ใส่บลูเบอร์รี่กวนเข้าไปอีกเพื่อให้เป็น
ขออนุญาตดู
อืม
เพื่อให้เพื่อให้ตัวตัวขนมเนี่ยมันต่าง
อ๋อ
เนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกาแฟนี่หอมกาแฟมากอ่ะ
ส่วน ค่ะ
ใช่แล้วจะแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมขออนุญาตแบบแหวกดูเพราะอะไรป่ะเพราะว่าคือแบบเนื้อบลูเบอร์รี่อ่ะเยอะมากไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนแบบว่าพวกแซนด์วิชที่แบบเปิดมาแล้วแบบไส้นิดเดียวไม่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 อันนี้คือเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่มันก็คือตัว ค่ะ ทุกคำทุกทุกอันเราชั่ง
แน่น
นะ
ตวงวัดหมดเลยค่ะ
แน่นแต่นุ่ม
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าทุก
เข้าใจไหม
ทุกอย่างคือชั่งตวงวัดให้มันมาออกมาพอดี
ใช่ครีมตัวครีมเนี่ยก็คือหนึ่งชิ้นเนี่ยในหนึ่งถาดเนี่ยเราตวงอยู่แล้วว่า
เนี่ยดูดิ คุณผู้ชม
ได้ได้ได้ครีมเท่าไหร่
มันไม่ได้แบบว่ากดแล้วเละลงไปอ่ะ
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
ปกติชิฟฟ่อนบางที่ร่วน
แล้วเวลากัดนี่คือมันไม่มีแบบว่าหกนะเห็นปะ
อยากให้ลองมะพร้าวค่ะ
เอาอยากให้ลองมะพร้าว
ใช่
อืม
<laughs> อ่ะคุณอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้น
อ่า
อืม
หนึ่ง
อ้าวงั้นลองลองบลูเบอร์รี่ค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตลองบลูเบอร์รี่นะครับ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย อร่อยกว่าร้านชื่อดังหลายๆร้านเลยนะ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
อันนี้คือพี่กิ่นคือแบบว่าใส่ใจแม้กระทั่งการตวงการวัดแล้วก็เริ่มต้นเทรสชาติเอง
ใช่เพราะว่า อย่างอย่าง อย่างครีมชีสอย่างไออย่างอย่างตัวครีมที่เป็น creamy creamy
คุณเห็นมะพร้าวไหมคุณเห็นมะพร้าวนี่ไหม
อืม
อื
ค่ะ
ม
บางบางอันเราจะไม่ต้องเลยว่าเลือกครีมน้อยครีมมากเพราะแต่ละถาดเนี่ยืครีมเท่ากันหมดเพราะเราใช้ตวงชั่ง
อ ม อืม
นอกจากเมนูขนมที่มีมากมายไม่ถึงร้อยเมนูไหมพี่กิ่น
มีมากมายร้อยเมนูแต่ว่าเราเลือกที่แบบอ่าเราต้องดูที่กลุ่มลูกค้า
อ่า
ครับ
อ่าค่ะในในห้าวันเนี่ยเราก็จะมีซ้ำๆเหมือนเดิมที่แบบลูกค้าทานมาแล้วมีทานทุกวันเนี่ย
อ๋อแสดงว่า
เก็บสถิติ
แสดงว่ามีเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยก็มี
ใช่ถูกต้อง
ตามสถิติก็จะมีตัวพระเอกนางเอก
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ค่ะ
ต้นเรื่องแล้วก็มีตัวสมทบมาเปลี่ยน
ถูกต้องในทุกวันเนี่ยจะมีพระเอกอยู่แค่หนึ่ง
หน้า
อ่
ตัวค่ะแต่ถ้า
อื
า
เป็นเสาร์อาทิตย์อาจจะมีหนึ่ง
ม
สองหรือสามเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราที่ที่มหาชัยเนี่ย
อ๋อ
ทานเค้กมะพร้าวเค้กช็อกนิวยอร์กชีสเค้กแครอทก็คือมาปุ๊บต้องได้ทานตัวนี้ค่ะ
อืม อืมนะครับผมอ่ะ
อืม
ค่ะ
มาที่เครื่องดื่มกันบ้างครับเครื่องดื่มของเราเริ่มต้นที่อันแรกเลยอันนี้คือ
ค่ะ
เสาวเรือแฮ่
อ่า
ถูกแล้ว
สับปะรด
ค่ะสับปะรดโซดาค่ะเป็น
เสาวรส
อืม
ผลไม้สดออกเปรี้ยวหวานแล้วก็ซ่า
จะบอกว่าปลูกอยู่ข้างหลังนี่เอง
แม่
ไปสอยมาจากต้นเลยสดมาก
นี่ปลูกเองด้วยเหรอ
หยอกหยอก
นอ
อ่ะ
หยอก
<laughs> จะบอกว่า เอออร่อยอันนี้อร่อย
ก็ดูสดมากเลยเห็นไหม
ให้สดสดสดจริง
เออ
ค่ะ
น้ำลายแตกเลยพูดแล้วน้ำลายแตกอ่ะ
นะแต่ผมอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่อยากได้อันนี้
อ่ะคุณกินเลย
จริงๆที่ผมอ่ะมาที่นี่นะแล้วเราสั่งบ่อยที่สุดก็คือเอสเปรสโซ่กับเอ่อ ตัวอเมริกาโน่ส้ม
ค่ะอเมริกาโน่ยูสุค่ะ
น้ำส้มอ่ะอร่อยมากแล้วเขาใส่เนื้อส้มเปลือกส้มลงไปมันเหมือนเป็นซอสอะไรในนั้นอ่ะ
ถูก ใช่ให้คือคือเราเราหั่นส้มสดเข้าไปเพื่อให้เวลาดูดแล้วได้ texture ของของเนื้อส้มค่ะแล้วความเป็นเปลือกเนี่ยมันก็จะได้ความหอมของส้ม
อืม เมนูที่พี่พี่เบต้ากินก็คือ
คิมิโนโตะเพลงขึ้นมาได้ไหม
signature อ่าใช่มันเป็น creamy creamy สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
โหยมันแบบ สตรอเบอรี่อ่ะ
อืมสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ค่ะ
สตรอเบอรี่มาก
ใช่แล้วเราก็ใช้ตัวชีสฟิลาเดลเฟียเนี่ยปั่นเข้าไปเลย
ไอ้ย
เพื่อที่ให้แบบว่า
อ๋อ
า
ไม่มีหลอกเราแล้วเราก็ไม่ได้ใส่พวกที่มันเป็นโยเกิร์ตเราไม่ได้ใช้เราใช้เป็นตัวครีมชีส
อืม
อ๋อนี่ผมเข้าใจว่ามี
เลย
เนี่ยกำลังจะบอกว่า
โยเกิร์ตด้วยไม่มี
ไม่มีเป็นครีมชีสโดยแท้
มันมีมันมีความมันแต่มันมันละมุน
ใช่
มันไม่ได้แบบแบบมันกินแล้วเลี่ยนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะก็มีความเปรี้ยวตัดเป็นซอสสตรอเบอรี่ที่เราต้มเอง
อ๋อ มาที่เมนูต่อไปอันนี้ครับ
อ่ะค่ะอันนี้จะเป็นคาราเมลบิสคอฟนะคะคาราเมลที่เราต้มเองหอมออกหวานเค็ม
ครับ คาราเมลยังต้มเองอีก
ถูกต้องใช่ค่ะเพื่อให้ได้กลิ่นที่มันชัด
ผมบอกแล้ว
ปกติเราไปตามร้านนะก็จะแบบขวดบีบใส่
อืม อ่าขวดบีบใส่
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเก็บไว้นานความหอมมันจะหาย
อ่า
ถูกต้องค่ะอันนี้ทำใหม่สดทุกวันค่ะ
ทำใหม่ทุกขั้นตอนไม่โอ้วัตถุดิบทุกอย่างนี่คือแบบว่าหลายๆอย่างคือทำเองทั้งคาราเมลก็ทำเอง
ถูกต้องซอสซอสซอสทุกอย่างทำเองหมดเลยค่ะ
นะ ฮะ ซอสก็ทำเองด้วยอันนี้ยัง
ซอส
อันนี้เป็น
ไงบ้างรสชาติ
อันนี้เป็นอ่า Biscoff ค่ะเป็นคาราเมล Biscoff เป็นเป็นเอา Biscoff เข้าไปปั่น
Biscoff ก็คือเป็นเป็นตัว biscuit coffee
บิสกิตค่ะ
อ่
อืม
biscuit coffee ใช่ค่ะ
า เห็นไหมเนี่ยเรียนเยอะๆจะได้
texture
เข้าใจ
texture texture เวลากินเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่ากินอ่ากรุบกรุบอ่
กรุบกรุบนิดนึงใช่ข้าง
กรุบกรุบแล้ว
า
ในแล้วก็หวานหวานนมนมเป็นคาราเมล
ก็ต้องมีรสกาแฟ
ได้ความหวานของคาราเมลไปอีกนะเป็นไงบ้างโอเคไหมดีอยู่
ใช่ค่ะ
ได้
มันแต่ต้องแบบชอบหวานมันนิดนึง
อ่านะครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับเมนูนี้เลยทางด้านนี้
เฮ้ยมันอ่ะไอไอตัว Biscoff แบบมัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วพอมันเป็นเข้ากับกับตัว
ตัววิปตัวคารา
ตัววิป
ครีมอ่าคาราเมล
เมล
มันคือขนมหวานชนิดหนึ่ง
มาเข้ากัน
ค่ะ
ที่มัน
อ๋อ
มันมากกว่าเครื่องดื่ม
สำหรับคนที่ชอบแบบว่ากินเหมือนขนมหวานกับเครื่องดื่มผสมกันไงอ่านะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
จบ
ผมอ่ะมาที่เมนูนี้ลิ้นจี่แน่นอน
ใช่ อันนี้แบ็คพิงค์ค่ะ
แบ็คพิงค์
ใช่แบ็คพิงค์
แบ็คพิงค์นี่คือ
ก็คือเป็นเป็นเป็นลิ้นจี่นะคะแล้วก็ top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อต
อ๋อแสดงว่าคนที่ชอบกินกาแฟแต่ชอบความหวานเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง
ค่ะ นิดนึงมีความสดชื่นของลิ้นจี่
มันก็เลยกลายเป็นแบ็คพิงค์นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะเราชิมดูเป็นไงบ้าง texture
คุณดู คุณดูนะว่าโทษนะครับ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
เวลากินต้องคนก่อนไหม
อยากให้กินเป็น
ควร
texture
ค่ะ
ถ้ากินเป็น texture เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆอ่า
ให้กินให้ให้ให้กินให้กินเป็นเป็นชั้นชั้นไป มันจะมี layer ของมันคุณดูความหนาแน่นของน้ำลิ้นจี่
อ่าฮะอ่า
เห็นไหมพอผมขยับเนี่ย
อืม
มันจะกาแฟแทบจะไม่ลงไปกับลิ้นจี่เลยแปลว่ามวลสารของลิ้นจี่เข้มข้นมาก
ครับ อ๋อ
แยกชั้นไว้แยก
แต่ด้วยความ
ละเอียดละเอียด
ชั้นไว้
ที่เขาทำเอง
อ่ะ
ในความเข้มข้นจะไม่หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราตัวปรุงตัวนี้มาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
หวานก่อนเลยอันนี้ผมไม่ต้องถามหวานนั่นนะพอลิ้นจี่
ผิด
เอาจริงเหรอเป็นไงอ่ะ
หวานเปรี้ยวละมุน
อ่าขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ทุกอย่างคือละมุน
อ่ะ
แต่กลิ่นโดดเด่นมาก
ค่ะเป็นลิ้นจี่
อ่า
คุณเคยกินน้ำลิ้นจี่ที่มันเปรี้ยวๆแล้วแล้วกลิ่นลิ้นจี่จางๆไหม
อ่า
อันนี้กลิ่นลิ้นจี่นี่
<laughs> ลิ้นจี่คือแบบเพราะว่าใส่ลูกลิ้นจี่มาให้ด้วย
อือหือ
อ่า
อือหือ
อร่อยไหมเป็นกาแฟ
คนลุกอ่ะคนลุกอ่ะ
เออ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 
กาแฟข้างบนนี่ขนาดคุณผู้ชมเราตั้งเอาไว้จนละลายแล้วนะ
อืม
ค่ะ
เข้มข้นมาก
อืม
กลืนเข้าไปเนี่ยมีกลิ่นหอมอยู่นี้
ปกติผมจะเห็นเป็นแบบว่าเออเป็นเป็นเออเป็นเมนูที่เป็นเอ่อส้มน้ำส้มแล้วก็เป็นกาแฟแต่อันนี้คือเป็นลิ้นจี่แล้วก็กาแฟมันก็จะได้รสชาติอีก
ค่ะ ค่ะ
คือ
ใช
แบบหนึ่ง่
ลิ้นจี่กาแฟแอร์จริงๆอ่ะที่อื่นมันก็มี
ค่ะ
อืม
แต่ที่เนี้ยละมุน
อ๋อ
ละมุน
อ่ะแต่เมนูนี้ดีกว่าสุดท้าย
ค่ะ
ของคุณกินไปเถอะ
อ่ะเดี๋ยวผมกินเอง <laughs> ผมชอบชื่อเมนูอะไรฮะ
มีมีอันนี้ไหมคะ อันนี้อันนี้จะเป็น mint choc chip ปั่นค่ะ
มิ้น choc chip ปั่น
Mint choc chip
ค่ะ
อ่าผมชอบอ่ะ
เหมาะกับคุณมาก
กลิ่นมิ้นท์
ผมชอบเมนูนี้สุด
ความซ่าๆความเป็นยาสีฟัน
อ่า
แล้วก็ดูดเข้าไปก็จะมีช็อกโกแลตเป็นเม็ดๆที่เราปั่นรวมเข้าไป
เป็นไงฮะนึกถึงหน้าเพื่อนไหมฮะ
อารมณ์เหมือนกินเหมือนเหมือนกำลังแปรงฟัน
ใช่แล้วกินช็อกโกแลตอมอยู่ข้างใน
เออเขา อ่าแล้วเอาไปอมอยู่ข้างในหวานหวาน
คือไอ้คนที่คนแรกนี่ไม่รู้ยังไง
กินแล้วคิดถึงหน้าเพื่อน
นะ เออ
กินแล้วคิดถึงหน้าคิดถึงหน้าพ่อ
เพื่อนคนนั้น เพื่อนคนนั้นที่ไปเปิดเฟซใหม่อะไร
แล้วก็แล้วอย่าเข้าเรื่องอย่าเข้าเรื่อง
อะไรนะเปล่าเออครับกับเข้าเรื่อง
อร่อยมากแต่เมนูนี้พี่กิ่งยังขายอยู่เหมือนกันอ่าเราขาย
มีใช่ค่ะทุก
อร่อยอร่อย
มากิน
เมนูนี่เป็น
อร่อย
กันได้
signature ทั้งหมดเลย
เฮ้ยผมชอบจะบอกว่า
แยกแยะแยกแยะ
จะบอกว่ากินแล้วปากหอมมาก
ใช่
เออรู้สึกปากหอมอ่ะ
เนี่ยไม่แปรงฟันมามากินก็ได้
ดูดเข้าไปแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
ตื่นเช้ามาจะไปคุยกับลูกค้ามาแวะกินก่อนลูกค้าบอกเออเพิ่งแปรงฟันตื่นมาเลยสิเปล่าเลย
เปล่าใช่เพราะว่ามันมันมันไม่ได้ความแบบ
<laughs>
fresh fresh เหมือนแบบยาสีฟันโอเคครับสำหรับอาหารของเรามีอาหารอะไรบ้างครับพี่ขินครับ
อาหารที่นี่ก็จะเป็นจานด่วนๆแบบว่าทานได้หนึ่งท่านนะคะก็จะมีโรตีแกงเขียวหวานนะคะ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็มีต้มยำกุ้งไข่เจียวนะคะเซตอ่าไก่อบไข่เจียวและไข่ดาวค่ะ
ครับ อ๋อคือง่ายๆเลยมาที่ร้านกลิ่นละมุนเราเน้นหลักๆคือเบเกอรี่ที่พี่กลิ่นทำเองเ
ค่ะ
ครับ
ครื่องดื่มที่คิดสูตรเองนะครับผมวัตถุดิบทำเองขาดแค่ปลูกเองแค่
ใช่ค่ะ ใช่
นี่
นั้นเอง
เมนูสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อ่ะ
อันนี้
ใช่
กินได้
คุณลูกคุณหลานคุณเพื่อนนะ
อยากให้ทุกครอบครัวมามาทานที่นี่คือ
ครบเลย
one stop เลย
อ่าถ้าอย่างนั้นการเดินทางมาที่กลิ่นละมุนตรงนี้มายังไงครับพี่กลิ่น
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยมาได้หลายทางมากอยากให้อยากให้
ครับ
search ทาง Google Map มานะคะแต่หลักๆแล้วก็คือมาทางสมุทรสาครนะคะเข้ามหาชัยมุ่งตรงไปเหมือนกระทุ่มแบนใช่ไหมคะเลี้ยว
ครับ
เอาง่ายๆว่าเส้นบางปลาข้าม
เอาเส้นบางปลา
เส้นบางปลาข้าม
สะพานลง
ข้ามสะพานมา
สะพานปลาใช
มา
นิดนึง
่
ซ้ายมือสองร้อยเมตรถึงเลย
ประมาณประมาณสามร้อยเมตรประมาณสามอ่ะ
ค่ะ
อ่าติดกับกับดับเพลิง
ค่ะ ดับเพลิงบ้านเกาะ
อ่า
อ่า
ใช่
นะครับผมหาไม่ยากนะครับผมแล้วเพจของเราชื่อเพจว่า
บ้านเกาะ
กลิ่นละมุนเลย
เน้นให้
เดี๋ยว
ค่ะ
ด้านล่างหน้าจอเลย
ขึ้นข้างล่างไว้
ค่ะ
นะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามห้าเจ็ดแปดสามสามสามนะคะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นเปิดทุกวันเลยค่ะ
ไม่หยุด
ครับ
ไม่หยุดเลยค่ะเพื่อ
ขยันไปไหนครับพี่กิน
ค่ะเพื่อให้ลูกค้ามาแล้วจะแบบเอ้ยร้านไม่ปิดแต่ร้านเราจะปิดแค่ช่วงสงกรานต์กับปีใหม่เท่านั้นเอง
อ่า
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะที่เหลือมาได้เลยค่ะ
นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับสามารถมาใช้บริการกันได้นะครับที่กลิ่นละมุนนะครับผมต้องบอกว่าขนมนี่คือเลิศแน่นอนเครื่องดื่มก็อร่อยรับรองว่าคุณจะได้
ค่ะ
โอ้ยต้มยำเข้มข้นมาก
บรร บรร
ค่ะ
อาหารก็อร่อยใช่ไหม
ลองซูดสิคะซูด
อาหารอร่อยด้วย โอ้โห
อื้อ
นะฮะ
ค่
หือ
ดังนั้นมากันได้ที่ร้านกลิ่นละมุนให้พี่กลิ่นฝากร้านอีกรอบหนึ่งครับมา
ะ
ปืน
ค่ะเชิญทุกคนเลยนะคะมาที่ร้านกลิ่นละมุนทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆกับการติดตามมาด้วยนะครับแล้วขอบคุณพี่กลิ่นนะครับผมที่วันนี้ให้เกียรติมา
ค่ะยินดีมาก
ขอบคุณครับ
พูดคุยกันในรายการขอบคุณนะครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยครับ
ขอบคุณครับ หน้าสวยๆหล่อๆจากโปรตุชิโน่ครับ แว่นตาจากคลินิกแว่นตาชุมชนครับ ขอบคุณร้านงมงายบายยายกี่ครับ อาหารไทยจีนอาหารอีสานอร่อยนะครับ หรือจะทานเป็นอาหารอีสานตำรับอุดรนะครับ รสชาติเหมือนทานข้าวบ้านแม่ไปได้ที่ร้านแจ่วฮ้อนของน้องมะแหม่มครับ ขอบคุณโปรโตชิโน่สุดยอดริมมอริมถนนพระรามสองครับ แล้วก็ขอบคุณสวนเก้าเก้าเก้าพิสุด้วย
ครับผม
นกนุ่นซีฟู้ดตลาดทะเลไทย ขอบคุณ ห้างน้ำพุพลาซ่านะครับ ห้างสรรพสินค้าของชาวมหาชัยนะครับสำหรับวันนี้
พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วขอบคุณพี่กินอีกครั้ง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งนะครับผมขอบคุณครับเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ย ยอด
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
จังเลยอ่ะ
ตัวตัวน้อยตัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
สปาปลา
รู้จักได้จริงอ่ะ
จับได้ค่ะ
เออเออเออ
โอ้
โอ้ยเอาไม่ได้พี่เวต้าอย่าเดี๋ยวปลาเขาตาย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลาเขาอ่ะเลยเอาชนเลยชนชน พี่อยู่ใกล้ๆสิปลาไม่ได้ไปใกล้พี่เวต้าเขาจะถ่ายรูปไง
นี่ไง นี่เลย